เก่งไม่เก่งไม่รู้นะครับ แต่ถ้าทุนน้อยต้องดูคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสอนสร้างแผนการเทรดสำหรับคนที่มีทุน สามร้อย บาททำกำไรได้เดือนหนึ่งเป็นหมื่นเลยครับ คุณจำได้ไหมครับในคลิปที่ผ่านมาที่ผมสอนไปผมสอนสร้างกำไรนะครับ เดือนละ สามหมื่น กว่าบาท ในคลิปนั้นเนี่ยใช้ทุนที่ค่อนข้างสูงนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์เกือบเกือบ สี่พัน บาท ในคลิปนี้เนี่ยผมจะสอนใช้ทุนแค่ สามร้อย บาทในการสร้างกำไรหลักหมื่นต่อเดือนครับ เดี๋ยวเรามาดูแผนการเทรดกันนะครับสำหรับแผนการเทรดเนี่ยคุณเห็นตารางที่ผมให้ดูนะครับ อันนี้เนี่ยผมล้อมาจากคลิปเดิมว่าถ้าเกิดเราสามารถเทรดได้ตามแบบคลิปเดิมเลยก็คือชนะ สิบสาม วันแล้วแพ้ สิบเจ็ด วันเนี่ยถ้าเกิดเราทำทุกอย่างได้เหมือนคลิปเดิมเลยนะ win rate จะอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับวิธีการก็คือว่าเราจะใช้ทุนอยู่ที่ สามร้อย บาท คือเราเติมเงินเข้าไปเนี่ยเราจะเติมเงินเข้าไป สามร้อย บาท ซึ่ง สามร้อย บาทเนี่ยเราจะแบ่งเทรดไม้ละ หนึ่งร้อย บาทครับ ทั้งหมด สาม ไม้ ถ้าเกิดเราเทรดแพ้ สาม ไม้ เราจะหยุดทันที แต่ถ้าเราเทรดชนะ เราจะเทรดแบบ winning martingale สาม ไม้ติด ถ้าเกิดคุณไม่เข้าใจไม่เป็นไร เดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมจะเทรดให้ดูว่าเทรดแบบนี้ เดี๋ยวตอนต้นคลิปเรามาดูแผนกันก่อน ผมบอกเลยนะครับว่าแผนเนี้ยเป็นแผนที่ผมสร้างขึ้นมาตามหลักการที่ผมเทรดจริงๆ ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในการเทรดนะครับ แต่ผมอยากจะแบ่งปันว่า เฮ้ย ถ้าเกิดคุณดูแผนการเทรดของผม แล้วคุณมีทุนแค่ สามร้อย บาท หรือน้อยกว่านี้ก็ได้แล้วแต่คุณเอาไปปรับเอาเอง แล้วคุณสามารถที่จะทำกำไรได้ ผมมองว่าโอเคละ แผนที่ผมนำมาให้ดูวันนี้เป็นการแชร์ประสบการณ์ แชร์จากของจริงที่ผมเอามาให้คุณดูนะครับ ดังนั้นคุณจะทำตามหรือไม่ทำตามก็แล้วแต่ แต่อย่าลืมนะครับว่าการเทรด binary option มีความเสี่ยงมากๆ ดังนั้นเนี่ยการวางแผนก่อนการเทรดเป็นสิ่งสำคัญ แล้วการกำหนดจุดหยุดขาดทุน จุดกำไรในแต่ละวันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ดังนั้นถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้คุณต้องดูให้จบ ดูทางวิธีการทำกำไร ดูทางวิธีการหยุดขาดทุน ดูทางวิธีการวางแผน แล้วก็ดูทั้งวิธีการเทรด เดี๋ยวท้ายคลิปนี้ผมจะสอนเทรดไปด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวอย่างแรกเนี่ยเรามาดูกันเลย ตารางมันอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ ผมขออภัยพอดีว่าผมเนี่ยคำนวณผิดผมเปลี่ยนนะครับ จากเดิมที่ผมคำนวณว่าเราเนี่ยสามารถเทรดชนะ สาม ไม้ได้ตั้งแต่ไม้แรกเนี่ย แต่ผมเปลี่ยนใจละ เราเป็นเทรดเดอร์เนี่ย เราต้องคำนวณในทางที่แย่ไว้ก่อน หมายความว่าสมมุติในวันนี้ถ้าเกิดคุณมี สาม ไม้นะ เมื่อกี้ครั้งแรกที่ผมคำนวณให้ดูเนี่ย ผมคำนวณว่าเราสามารถเทรดชนะตั้งแต่ไม้แรกเลย แต่คราวนี้การที่เราเป็นเทรดเดอร์เราต้องคำนวณในทางที่เลวร้ายที่สุด ทางที่เลวร้ายที่สุดหมายถึงว่าสมมุติเราเทรดไม้ที่หนึ่งเราแพ้เทรดไม้ที่สองเราแพ้แล้วเรามาชนะสามไม้ติดในไม้ที่สาม ผมคำนวณตามแบบนี้นะครับ พอเราคำนวณแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้ทุนที่ สามร้อย บาทนะ วันแรกเราเทรดที่ สามร้อย บาทถูกไหมครับ แล้วเราเทรดแพ้นะ เราก็ติดลบไปแล้วนะสามร้อยบาท เสร็จปุ๊บวันที่สอง เราเติมเงินเข้าไปใหม่สามร้อยบาท แล้วเราสามารถที่จะเทรดสามไม้ติดได้ในไม้สุดท้ายนะครับ ไม้สุดท้ายหมายถึงว่าไม้แรกกับไม้ที่สองเราแพ้ไปแล้วไม้สุดท้ายเนี่ยเราสามารถที่จะเทรดได้สามไม้ติดนะ เราก็จะได้อยู่หกร้อยสามสิบสามบาท แล้วมันก็จะคำนวณอย่างนี้ไปเรื่อยๆ สมมุติว่าในหนึ่งเดือนเทรดชนะแค่สิบสามวัน เทรดแพ้สิบเจ็ดวัน อ่ะ สมมุติแบบนี้นะครับ สมมุติแบบนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยได้กำไรอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทครับ กำไรอยู่ที่ประมาณ สามพัน สำหรับผมผมโอเคนะ กำไร สามพัน จากการใช้ทุนแค่วันละ สามร้อย บาท แล้วเราไม่จำเป็นต้องเติมเงินในทุกๆวันด้วย ผมคำนวณอย่างนี้ให้ดูว่า สมมุติว่าทุน สามร้อย บาทตรงเนี้ย วันแรกคุณติดลบ สามร้อย บาทใช่ไหมครับ วันที่สองคุณได้มา หกร้อย พอวันที่สองคุณได้มาหกร้อยเสร็จปุ๊บ วันที่สาม คุณขาดทุนอีก เท่ากับว่าคุณเหลือทุนอยู่ สามร้อย กว่าบาทใช่ไหมครับ แล้ววันที่สี่วันที่ห้าคุณได้กำไรมา สามร้อย บวกอีก หกร้อย บวกอีกหกรวมกันเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ครับ คุณได้กำไรมาแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย แล้ววันที่หกคุณขาดทุน สามร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ตัวนี้ก็เหลือ หนึ่งพันสองร้อย อย่างเงี้ยครับ คือทุนของคุณเนี่ยมันจะขยับขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้อยู่เรื่อยๆ แต่ผมมองว่าแผนเนี้ยเป็นแผนที่มีความเสี่ยงค่อนข้างต่ำสำหรับคนที่มีทุนน้อย แล้วเทรดแบบ winning martingale ผมมองอย่างนี้ เพราะว่าถ้าเกิดคุณสามารถที่จะ ถ้าคุณเทรดไม่เก่งอะครับ คุณ win rate แค่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อะ คุณได้กำไรตั้ง สามพัน กว่าบาท แต่ถ้าเกิดคุณมี win rate ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมคิดในแนวทางที่แย่ที่สุดนะ แนวทางที่แย่ที่สุดหมายถึงว่าคุณเทรดไม้ที่หนึ่งไม้ที่สองแพ้ แล้วไม้ที่สามคุณเทรดชนะ ถ้าคุณมี win rate สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็จะได้กำไร สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาท หรือประมาณ ห้าพัน บาท คิดอย่างนี้ก็ได้ ถ้าคุณมี win rate ที่ดีขึ้น หรือถ้าเกิดผมมาคิดในแนวทางที่ดีที่สุด แนวทางที่ดีที่สุดหมายถึงว่า ถ้าเกิดคุณสามารถที่จะ เทรดแล้ว win สามไม้ติดในไม้แรก สมมุตินะครับ สามไม้ติดในไม้แรก คุณก็จะได้อยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบแปด บาท มันก็มาจากการเอา หกร้อยสามสิบสาม อ่ะ มันก็จะมาจากการที่เราเอา สามไม้ติดในไม้แรก มาบวกกับทุนอีก สองร้อย ที่เรามี มันก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ แปดร้อย กว่าบาทครับ เนี่ยครับ ถ้าเกิดคุณมีการวางแผนที่ดี คือเราวางแผนก่อน เราเทรดได้ตามแผนหรือไม่ได้ตามแผนไม่เป็นไร แต่สิ่งที่เราทำก็คือตอนนี้เรามีแผนการ เราเทรดตามมันไปเรื่อยๆครับ เทรดตามแผน เทรดตามแผน แล้วพอเราเทรดตามแผนจนเราเก่ง จนเราเชี่ยวชาญมากยิ่งขึ้น มันจะทำให้กำไรเราค่อยๆเพิ่มขึ้นมา ในวันนี้คุณใช้ทุนแค่ สามร้อย บาท คุณอาจจะมองว่ากำไรมันประมาณสักหมื่นนึงเนี่ย อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่สมมุติวันนี้คุณใช้ สามร้อย คุณได้กำไร สมมุตินะ ผมเอา เอา เอาทางที่แย่ที่สุดแล้วกัน คุณใช้ทุน สามร้อย บาท คุณได้กำไร สามพัน สมมุตินะ ในอนาคตถ้าเกิดคุณใช้ทุน หกร้อย บาท คุณก็มีโอกาสที่จะได้กำไร หกพัน แล้วไงครับ หรือถ้าเกิดวันหลังวันต่อไปคุณใช้กำไรพันหนึ่งคุณก็อาจจะได้กำไรเดือนละเป็นหมื่นก็ได้ ดังนั้นผมมองว่าการบริหารเงินที่ดีมันจะช่วยให้เราได้กำไร คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเทรดจริงๆนะครับว่าตอนที่เราเทรดจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเทรดให้ดูจริงๆเลยว่าเรามีการบริหารเงินแบบนี้ อันนี้ในออเดอร์ที่สองนะครับ ผมอัดคลิปไม่ทันนะ ก็เลยเอาโทรศัพท์มาถ่ายไว้ อันนี้เป็นออเดอร์ที่สองแล้วนะครับ เพราะว่าออเดอร์ที่หนึ่งเนี่ยผมเทรดแพ้นะครับ อันนี้เป็นไม้ที่สองที่หนึ่งร้อยบาทเหมือนกัน ไม้ที่สองเนี่ยผมกดขึ้นเพราะว่ากราฟมันมาชนกับเส้น เอส อาร์ นะครับ ซึ่งตำแหน่งหรือว่าจังหวะที่ผมกดตรงนี้เราอาจจะเรียกว่าเป็นจังหวะของการ throwback ก็ได้นะครับ ก็คือจริงๆกราฟมันทะลุเส้นสีเหลืองตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้ว แต่มันกลับลงมาอีกรอบนึงผมก็เลยกดขึ้นนะครับ ซึ่งตำแหน่งนี้ก็เป็นตำแหน่งที่เราสามารถที่จะเทรดได้ แต่ถ้าให้ดีจริงๆเราอาจจะถ้าเกิดยังไม่ชำนาญนะครับในเรื่องของ throwback pullback ผมแนะนำให้เทรดตามแนวรับแนวต้านแบบปกติไปก่อนนะ แต่อันเนี้ยผมเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูนะว่าเวลาเราเทรดไม้แรกไม่ใช่ไม้แรก ไม้ที่สองหรือเป็นไม้แรกของชุดที่สองเนี่ยผมก็เทรดที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้ว เดี๋ยวรอให้ win นะครับ เดี๋ยวเราก็จะรู้ว่าไม้ที่สอง เราจะต้องเทรดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรอ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าโอเค win เรียบร้อยนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาทนะ เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยผมจะอัดคลิปแล้วนะครับผม โอเค ในออเดอร์ที่สองนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอหากราฟแป๊บหนึ่งนะครับ ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวออเดอร์นี้ อ่าอันนี้เนี่ยถ้าจะให้เทรดก็คือจะเทรดแบบ throwback นะครับ รอกราฟมันกลับลงมาชนกับโซนสีแดงแล้วจะกดขึ้นนะครับ แต่อ๋อโอเค ผมกดลงนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากราฟเนี่ยตอนแรกเมื่อกี้ที่เราบอกว่ากราฟมันมาชนเส้นสีแดงแล้วเราจะกดขึ้นใช่ไหมครับ แต่จู่ๆเนี่ยกราฟ มันลงมาแล้วมันทะลุเส้นสีแดงแรงมาก สิ่งที่เราสังเกตเห็นก็คือเขาเรียกว่าโมเมนตัมของแท่งเทียนหรือแรงของแท่งเทียน เห็นแท่งสีแดงตรงนี้ไหมครับ แท่งสีแดงตัวนี้มันเป็นแท่งที่บ่งบอกว่ากราฟมีแรงลงที่เยอะมากครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันไปชนกับแนวต้านหรืออะไรข้างบนหรือเปล่าทำให้มันมีแรงลงมาเยอะมากๆ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยกดลงนะครับ โดยผมตั้งหมดเวลาไว้ที่หนึ่งนาที ดังนั้นเดี๋ยวเราต้องดูว่าไม้ที่สองของชุดที่สองของเราเนี่ยเราจะชนะหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ตอนนี้กราฟมันกำลังลงโอเคครับ กราฟมันลงมา เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ เวลาเวลาเทรดลง YouTube เทรดให้ดูอย่างเงี้ยจะค่อนข้างตื่นเต้นนะ เดี๋ยวไม้สุดท้ายนะครับ สามสี่เก้าจุดหกเก้า นะครับ เดี๋ยวผมก็จะหาจังหวะหากราฟนะครับ แล้วเดี๋ยวลองดูว่าเราจะเทรดจังหวะไหนบ้างนะครับผม ในคลิปนี้นะครับสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะให้ดูจริงๆนะครับก็คือการวางแผนการเทรดแล้วก็ในเรื่องของการเดินไม้นะครับลองดูว่าผมเนี่ยเดินไม้สาม win ติดกันเนี่ยทำยังไงนะครับแล้วคือแต่ละคนเนี่ยผมเชื่อว่าแต่ละคนมีเทคนิคการเทรดที่เป็นของตัวเองมีเทคนิคที่ตัวเองถนัดอยู่ละดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่มาดูคลิปนี้อยากจะให้ดูให้จบก็คืออยากจะให้ดูในเรื่องของการเดินเงินแต่ใครที่ยังไม่มีเทคนิคก็ลองดูเอาไว้ด้วยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะหาจังหวะในการกดลงนะครับเพราะว่ากราฟเนี่ยมันกำลังจะไปชนฟิโบที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นะครับเห็นไหมครับว่าตอนนี้กราฟมันกำลังจะขึ้นไปโอเคดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะกดลง เรียบร้อยครับอันนี้คือ ไม้ที่สามในชุดที่สองถ้าเกิดไม้นี้เราเทรดได้กำไรเราก็จะหยุดเท่านี้นะครับเราจะหยุดเท่านี้นะเดี๋ยวลองดูว่าจะได้กำไรหรือเปล่านะครับอีกประมาณสักหนึ่งนาทีนะครับใน Quotex วันนี้เนี่ยผมเทรดที่สิบห้าวินาทีนะครับ time frame สิบห้าวินาทีแล้วก็ตั้งหมดเวลาที่หนึ่งนาทีนะครับก็เดี๋ยวเราลองดู Quotex เนี่ยมันก็มีข้อดีที่ แตกต่างจาก ไอ คิว นะครับก็แล้วแต่ว่าคุณถนัดเทรดโบรกไหนคุณก็ไปเทรดโบรกนั้นอยากจะลองเทรดอันไหนก็ลองไปเทรดอันนั้นดูนะครับถ้าเกิดคุณยังไม่มีบัญชีอยากจะสมัครเนี่ยข้างล่างคลิปของผมจะมีลิงก์สมัครอยู่ถ้าเกิดง่ายๆคุณก็กดลิงก์เข้าไปแล้วก็เข้าไปสมัครแล้วเขาจะมีบัญชีทดลองที่เราไม่จำเป็นต้องฝากเงินก่อนเนี่ยให้เราไปลองเทรดดูนะครับก็สามารถที่จะไปลองเทรดดูได้นะอ่ะ ออเดอร์นี้เนี่ยผมคิดว่า win นะครับผม อีกสิบประมาณสักห้าวินะครับโอเค win นะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้เราจะมีเงินอยู่ในพอร์ตอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสามสาม ซึ่งตัวนี้เป็นกรณีที่เราเทรดสาม win ติดในไม้ที่สามใช่ไหมครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับคุณลองเอาแผนการเทรดที่ผมสอน ไปลอง adapt เข้ากับเทคนิคคุณดูแล้วลองไปดูว่าคุณมีทุนมากน้อยขนาดไหนแล้วลองคำนวณตามที่ผมสอนดูนะครับแล้วพอคุณเทรดมีแผนการเทรดที่ชัดเจนมีเทคนิคการเทรดที่ชัดเจนมีจุด take profit มีจุด stop loss มันจะทำให้คุณเทรดได้กำไรครับถ้าเกิดคุณรักษาวินัยตรงนี้คุณยอมอดทนเทรดให้ได้สามสิบวันมันจะแพ้มันจะชนะช่างมัน ช่วงแรกๆเนี่ยเหมือนเป็นการฝึกครับการเทรดเนี่ยช่วงแรกๆคุณเหมือนเป็นการฝึกถึงแม้คุณจะได้เทคนิคมาใหม่ๆหรือคุณจะได้การบริหารเงินมาใหม่เลยยังไงคุณก็ต้องเอามาฝึกใช้ให้มันเข้ากับตัวคุณเองก่อนดังนั้นลองนำวิธีที่ผมสอนวันนี้ไปใช้ดูส่วนใครที่อยากเรียนกับผมอยากเรียนกับโค้ชนัทหรืออยากฝึกเทรดแบบจริงๆจังๆนะครับทักแชทมาที่ แอดไลน์ number nine option นะครับทักมาได้หรือถ้าเกิดคุณมีเวลา คุณสามารถเข้าไปในช่อง Number nine Option ในช่อง YouTube เนี่ยครับ แล้วคุณสามารถเข้าไปเรียนคลิป ผมมีคลิปอยู่ สองร้อยห้าสิบ กว่าคลิป ที่ทำกับโค้ชนัทสลับกันโพสต์อาทิตย์ละครั้ง คุณจะได้อัพความรู้อย่างเงี้ยใหม่ตลอดเลยนะครับ ดังนั้นเข้าไปกดติดตามได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะครับ ช่อง YouTube หรือว่าจะเป็นใน TikTok Number nine Option ก็ได้ หรือถ้าใครสนใจเรียนก็สามารถทักแชทมาสอบถามได้นะครับ ใครที่อยากจะทดลองการเทรดดู อยากจะลองดูว่าเทคนิคที่เรามีที่เราเรียนไปมันโอเคหรือเปล่า ข้างล่างนี้จะมีลิงก์สมัคร คุณกดลิงก์เข้าไปแล้วสมัครแล้วเลือกที่มันเป็นเงินฝึกหัด ลองฝึกเทรดดูนะครับสำหรับคลิปนี้คุณชอบหรือไม่ชอบตรงไหน คอมเมนต์บอกผมหน่อย แล้วถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้จนจบวันนี้นะครับ ผมขอให้คุณกดเลขเก้าใต้คอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าคุณดูคลิปนี้จบละ คลิปที่แล้วที่ผมทำเนี่ยกระแสตอบรับค่อนข้างดี มีคนดูคลิปยาวๆจบค่อนข้างเยอะ แต่ในคลิปนั้นเนี่ยเป็นการใช้ทุนค่อนข้างมาก แต่คลิปนี้จะแตกต่างกันตรงที่ผมเนี่ยใช้ทุนแค่ประมาณ สามร้อย บาทนะครับในการเทรด ดังนั้นคุณลองบอกผมหน่อยว่าเฮ้ยอยากให้ผมทำคลิปที่ใช้ทุนน้อยๆในการเทรดในการสอนแบบนี้อีกเยอะๆหรือเปล่า ถ้าอยากให้ผมทำเยอะๆ คอมเมนต์บอกผม ผมจะได้รู้นะครับว่า ผมจะได้รู้ว่าคนที่มาดูในช่องของผมเนี่ยชอบแบบที่ผมเสนอแผนการบริหารเงินโดยใช้ทุนมากๆ หรือชอบแบบที่ใช้ทุนน้อยๆ หรือชอบแบบไหนสามารถคอมเมนต์บอกผมได้เหมือนกัน สำหรับคลิปนี้เนี่ยลาไปเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ